มีความสงบ นะเพราะใจตรงนี้เป็นใหญ่ใจตรงนี้ก็ เป็นหัวหน้าหรือเป็นประธาน นะทุกอย่างก็สำเร็จแล้วด้วยใจ ภาษาบาลีว่ามโนบุพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา นะใจตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นบุญก็อยู่ที่ใจ เป็นบาปก็อยู่ที่ใจ จะสุขก็อยู่ที่ใจจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจนี่ จะมาเป็นมนุษย์ก็ใจตรงนี้ก่อน ที่มีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ จะไปเป็นเทวดาก็ใจตรงนี้เองที่มีบุญกุศล ก็จะไปเกิดเป็นเทวดา เป็นพรหมเป็นพระ จะหมดกิเลสก็ใจตรงนี้แหละหมดกิเลสก็นิพพาน ถ้าใจตรงนี้ถ้ามันมีโลภโกรธหลงมาก นะ คุณภาพของใจมันก็ตกต่ำลงไปกับมนุษย์อีก ลงไปสู่อบายภูมิ เป็นภูมิที่ไม่สบาย เราทุกคนก็ต้องการความสบาย นะต้องการความสุขใจไม่ต้องการความทุกข์ใจ ในเบื้องต้น เราก็มาปฏิบัติธรรมมาให้ทาน แล้วก็ตั้งใจของเราว่าเราจะมีศีล เมื่อเรามีทานมีศีลแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติ ทางกายวาจา เหลือแต่ใจที่มันยังคิดนึกปรุงแต่งไม่หยุด เราก็ต้องมาฝึกใจ เพราะใจที่ฝึกดีแล้วย่อมจะนำความสุขมาให้ นะเราจะฝึกอย่างไรก็มาฝึก ใจของเราให้มีอารมณ์กรรมฐาน ที่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆ หรือลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธอย่างนี้เป็นต้น พยายามที่จะประคับประคอง ใจตรงนี้ให้มีสติ อยู่กับคำว่าพุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เมื่อเรา พยายามอยู่อย่างนี้ทุกวันแล้ว วันใดวันหนึ่งจิตมันก็จะสงบเข้ามา มีความปีติมีความสุขใจมีความอิ่มใจ เราเห็นได้ว่า ใจที่นึกคิดปรุงแต่งไปนั้น มันเกิดความวุ่นวาย แต่ใจที่เรา มีสติ รวบรวมกำลังสติ ของเรามาอยู่ในจุดเดียว ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก จะรู้สึกว่ามีความสุขอยู่ในตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก เรียกว่าเป็นนิรามิตสุข สุขที่ไม่อิงกับ สิ่งภายนอก ปกติแล้ว ใจที่อิงกับสิ่งภายนอกก็เป็นใจที่ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ นะถึงจะหาความสุขได้ แต่ความสุขนั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์กลับมาอีก แต่ใจที่ ไม่อิงกับสิ่งภายนอกมาสงบนิ่งอยู่ภายในนี้ นะ เป็นของสำคัญ เราก็มาฝึกใจ ฝึกใจ ฝึกจิตตรงนี้แหละ ให้มันดีขึ้น ให้มันมีการพัฒนาขึ้นไปตามระดับ เมื่อเราพัฒนาได้ หรือเราตั้งใจที่จะฝึก มันมีความสงบเข้ามาแล้ว เราก็จะมาพิจารณาอยู่ใน ในความจริงที่จิตใจของเรายังหลงยึดอยู่ ยังไม่เห็นตามความเป็นจริง ก็จะมาโลภกายนี่แหละ เอาใจนั่นแหละมาพิจารณาดูที่ว่า รูปกายนี้มันใช่ตัวใช่ตนจริงๆไหม ถ้าจิตใจเรามีสติสมาธิดีปัญญาเกิดจะมองเห็นว่ามันไม่ใช่ แท้ที่จริงเป็นธาตุตามธรรมชาติ รวมประชุมกันเข้ามาแล้ว ก็เปลี่ยนแปลไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติเรียกว่ากฎของอนิจจัง ทุกขังแล้วก็อนัตตา การที่เราเห็นธรรมะก็เห็นความเป็นจริงว่าก้อนกายนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และตัวจิตใจตัวนี้เองแหละมันเที่ยวนึกคิดปรุงแต่งไปดีบ้าง ชั่วบ้างก็ตาม ก็สักแต่ว่าจิตไม่ควรจะมายึดเอาอีกละ ว่าความคิดนึกปรุงแต่งความรู้สึกทั้งหลายเป็นตัวเราของเรา ให้มีสติแล้วก็มีปัญญาแล้วก็ปล่อยวางอีกทั้งกายทั้งใจ เราเห็นชัดใจเห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วว่าเราก็เห็นธรรมะ เมื่อเราเห็นธรรมะ นะตัวใจนี่เองก็จะปลอดโปร่งอยู่แล้ว นะเพราะเราเห็นความเป็นจริงเห็นสมมุติ ตามความเป็นจริงแล้วใจนี้ก็ว่าวิมุตติหรือว่าหลุดพ้นออกไป จากกองกิเลส ตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร โดยในเบื้องต้น เราก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พยายามจะสร้างคุณงามความดี การที่เราเกิดขึ้นมาในโลก เป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนาก็หาได้ยาก เราพยายามสร้างความดี ไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัย ว่าเรายังหนุ่มอยู่เรายังแข็งแรงอยู่สังขารเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราเมื่อมีกำลังแล้วต้องพยายามปฏิบัติพยายามภาวนา พยายามค้นหาความเป็นจริง สร้างสมอบรมบุญวาสนาบารมีของเราเนี่ย ให้มีมากขึ้น การฟังธรรมนี้ก็เป็นบุญอันหนึ่งเหมือนกัน นะฟังธรรมตามกาล เป็นบุญกริยาวัตถุอันหนึ่ง ที่จะประคับประคองจิตใจของเรา นะให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีในทานในศีลในภาวนา แต่สิ่งที่สำคัญนั้นเราจะต้องพยายามปฏิบัติ ภาวนาโดยการมีสติของเรานี้ให้มากขึ้น เมื่อเราฝึกหัดปฏิบัติมีสติของเรานี่มากขึ้นแล้ว สมาธิตั้งมั่นปัญญาเกิด เราก็จะเข้าใจในความเป็นจริงได้ เมื่อเรามาวัดเราก็มาภาวนาอยู่ที่บ้านเราก็ให้สวดมนต์ ภาวนาให้มีโอกาส ในวันหนึ่งนั้นรวมจิตเข้ามาสักครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเวลาสักสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมง ก็ขอให้พยายามทำ ทั้งครอบครัว อย่างนี้ เราก็จะมีความสุขและมีความสงบ ตามกำลังและตามอัตภาพตามกำลังที่เราได้ปฏิบัติ นะก็ขอให้พยายามภาคเพียรพยายาม ปฏิบัติภาวนากันอย่างนี้ ให้สม่ำเสมอทีเดียว เมื่อเราทำอย่างนี้ไปทุกอาทิตย์ทุกวันทุกเดือนแล้ว นะหลายปีขึ้นมาเห็นผลปรากฏชัดขึ้น ว่าใจของเรามีสติดีขึ้นมา สามารถยับยั้งความคิดนึกปรุงแต่ง ของเราได้ให้อยู่ได้ระดับหนึ่ง บางครั้งก็เป็นสัญญาอารมณ์ที่ฝังจิตฝังใจมานาน ตัวสัญญาอารมณ์นี้มันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ มันจำได้หมายรู้ ว่าชอบคนนั้นเกลียดคนนั้นรักคนนั้นชังคนนั้น มันเกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาอีก ก็จะเกิดความรู้สึกรักชังเกลียดโกรธกลัวขึ้นมาอีก แต่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันตัวสัญญานี้แล้ว มันก็ไม่มีตัวตน เออมันเป็นเพียงสัญญามาหลอกลวงเท่านั้นเองเกิดเกิดดับดับเหมือนพยับแดด ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสัญญาอารมณ์นี้ ว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขา นะก็ไม่ยึดในสัญญาอารมณ์เรื่องตัวนาม ที่มันเป็นธรรมะ ที่เกิดขึ้นในดวงใจนั่นเองแหละ ตัวสัญญานี่ก็ดี ตัววิญญาณก็ดีตัวสังขารก็ดีตัวเวทนาก็ดีก็เป็นส่วนของนาม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นธรรมอันหนึ่งแล้วเป็นขันธ์ห้า รูปขันธ์นามขันธ์ ถ้าเรายึดมั่นในสัญญาในอดีตว่าเป็นตัวเรารูปขันธ์ในปัจจุบันนี้เราก็ยึดเอาว่าเป็นตัวเรา ถ้าตัวสัญญานั้นปรากฏขึ้นมาแล้ว เราไม่ได้ยึดในสัญญานั้นเป็นตัวเราเราก็ไม่ได้ยึดรูปในปัจจุบันว่าเป็นเรา ถ้าเรายึดรูปเราก็ยึดนามด้วยถ้าเราไปยึดนามนั่นอีกก็มาถึงรูปอีก เป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์ห้าเป็นกองขันธ์นั่นเอง เราก็จะต้องมาเฝ้าสังเกตดูว่าใจของเราเป็นอย่างไร บางครั้งมีสัญญาอารมณ์มาปรากฏขึ้น เมื่อเราจิตของเรานิ่งทำให้เกิด ความรู้สึกยินดียินร้ายเกิดขึ้นมาอีกก็เป็นเวทนา เวทนาเรายึดไปยึดมั่นถือมั่นอีกก็เกิดเป็นตัณหา หมุนเวียนเปลี่ยนไปกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละเป็นภพเป็นชาติ เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมา ก็เพราะความหลงอวิชชาที่มันไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง เราจึงต้องมาฝึกมาปฏิบัติกัน แต่ถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่ได้มาฝึกหัดปฏิบัติเลยเราก็ตายไปเปล่า ในชาติหนึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร ซึ่งเราก็เกิดตายเกิดตายไปอย่างนี้นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว นะก็ให้พากันตั้งใจฝึกจิตของเรา ดูจิตของเรามันเป็นอย่างไร บางครั้ง มันยึดถือสิ่งไหนเราก็แก้ไขให้จิตของเรามาอยู่ตรงกลางๆเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเห็นความเกิดดับขึ้นเฉพาะหน้านี้แล้ว จิตของเราตั้งอยู่ตรงกลางๆนี้ ตรงกลางๆนี้เมื่อมันมีกำลังมากขึ้นมาแล้วมันก็จะทางเข้าวิมุตติหลุดพ้นไปด้วย การที่เรามีปัญญาไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านี้เอง เพราะฉะนั้นทำไมเราจะต้องมาฝึกจิตให้นิ่ง เพราะว่าถ้าจิตไม่นิ่งจิตก็ไม่มีปัญญา ที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้มันจะยึดมั่นถือมั่นก็เกิดความทุกข์ เกิดขึ้นมาเพราะให้ตั้งใจพยายามเพียรให้เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นใจของเราจะได้พ้นทุกข์ไม่มากก็น้อยคอยตั้งใจและเจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเถิด